กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
ครับผมนายสังเวียนบุญโตนะครับรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายบริหารที่รับผิดชอบ นักกีฬาโครงการ Sport Hero หรือการพัฒนากีฬาในส่วนภูมิภาคนะครับ คือเราต้องยอมรับว่ากีฬาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม มันจะต้องประกอบด้วยทั้งผู้ฝึกสอนคือโค้ชทั้งนักกีฬาและสนามที่ใช้ในการฝึกซ้อม เพราะฉะนั้นนักกีฬาจะเก่งแสนเก่งยังไงก็ตาม ถ้าโค้ชหรือผู้ฝึกสอน ยังขาดประสบการณ์ ยังขาดความรู้ในในด้านพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าแต่ด้านการตารางการฝึกซ้อม ไม่ว่าแต่ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาสิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะนำพานักกีฬาก้าวไปสู่ความเป็นเลิศและอาชีพได้ ก็ฝากถึงไม่ว่าแต่นักกีฬาโครงการ Sport Hero ไม่ว่าแต่ผู้ฝึกสอนโครงการ Sport Hero ไม่ว่าแต่ผู้ปกครองของนักกีฬาโครงการ Sport Hero เราต้องยอมรับว่ากิจกรรมกีฬาสิ่งที่สำคัญส่วนหนึ่งก็มาจากพื้นฐานของนักกีฬา มาจากระเบียบวินัยของนักกีฬาและผู้ฝึกสอนรวมทั้งผู้ปกครอง ที่ให้ความร่วมมือในการดูแลของนักกีฬาภายใต้สังกัดของตัวเองได้เป็นอย่างดี ก็จะทำให้การพัฒนากีฬานั้นสามารถก้าวไปสู่ความเป็นเลิศและอาชีพได้ครับ
กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย